อ๋อได้ได้ได้ครับพี่โก้
ไม่ได้เสียสละอะไร ในการที่เรามาทำงานเนี่ย เราต้องมาประชุมเนี่ยมันไม่ได้เสียสละอะไรนี่คือหน้าที่เราต้องทำ ผมจะบอกเวลามันมีวิกฤตปัญหาอย่างนี้มันวัดวุฒิภาวะของคน กลัวเรื่องประชุมหนี ทั้งที่ความจริงไปก็ช่วยสัญญาสุภาพบุรุษ เนื่องจากเราให้เวลาก็5 ชั่วโมงก็เวลาก็เหลือแล้วก็ ทาง ไม่พร้อมนะครับหมายถึงว่าขณะนี้ไม่พร้อม จะบอกไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่จริงครับแต่ว่าไม่พร้อมก็ยินดีเลื่อนไปให้วันพรุ่งนี้แต่สมรัฐบาลมีเวลาเหลืออยู่เกือบชั่วโมงจะมีผู้อภิปรายไหมครับ ผมก็คิดว่าถ้าเราทำเสร็จวันนี้เนี่ยประโยชน์ที่เราได้ความจริงต้องกราบเรียนสมาชิกนะครับก่อนเข้ามาเนี่ยได้คุยกับผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านด้วยว่าเราพยายามให้เสร็จคืนนี้พรุ่งนี้เราปรับลงมติเมื่อเราตกลงเวลา เราก็รักษาเวลากัน แต่ว่าถ้าสมมติฝ่ายรัฐบาลยังมีผู้อภิปรายอยู่ประมาณ50 นาที ถ้ามีผู้อภิปรายก็จะอนุญาตให้อภิปราย ถ้าสมมติเลยเที่ยงคืนพรุ่งนี้วันนี้เราก็ พักพรุ่งนี้เรา9 โมง เรื่องประชุมก็รบกวนเจ้าของกฎหมายครับ ได้วินิจฉัยไปแล้วว่าขอยึดเอาข้อตกลงเรื่องเวลา และก็เมื่อความจริงถ้าพูดไปแล้ว ฝ่ายค้านก็อ้างเขาเตรียมคนมาเท่านี้ ถ้าพูดถึงว่า หมดไม่มีผู้อภิปรายโดยสิ้นเชิงเราก็สั่งปิดได้แต่ว่าจริงๆก็คือก็ขอไปพรุ่งนี้ เหตุผลก็เป็นเรื่องที่ การเตรียมตัวบุคคลของเขาสำหรับวันนี้เท่านี้ ก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องยอมนะครับแต่ว่ากรณีของ ผมเรียน ท่าน <coughs> พลเอกสิงห์ศึกว่าโดยส่วนตัวไม่เคยสั่งเลยนะครับว่าให้วุฒิสมาชิกเสนอชื่อมาให้หมดไม่เคยสั่ง ครับเพราะนั้นก็เข้าใจว่าจะมีความร่วมมือในระดับผู้บริหารของ ผู้ควบคุมเสียงด้วยกันนะครับด้วยความเคารพนะว่าหลักไม่เปลี่ยนนะ เวลาเรากำหนดเวลาว่าไม่จำเป็นต้อง7 นาทีก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้อง7 นาทีนะถ้ามันหมดวาระหมด ปัญหาก็พูด5 นาทีก็ได้ อย่างนี้ครับแต่ว่ากรณีเวลาเที่ยวนี้เนี่ยเราตกลงเวลากันไว้อย่างนี้จริงๆแล้วเพิ่งตกลงเมื่อวานเนี่ย ของวุฒินี่ตกลงตั้งแต่วันแรกผมจำได้ว่าขอ5 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าผมจำได้ว่าผมเนี่ยเป็นคนบอกว่า5 ชั่วโมงได้ไหม แต่วันนี้บอก5 ชั่วโมงครึ่งทั้งนั้นเอา5 ชั่วโมงครึ่ง5 ชั่วโมงครึ่ง และวันนั้นเนี่ยพวกเราส่วนหนึ่งนะครับผมว่าส่วนใหญ่ด้วยคิดว่าให้เสร็จภายในวันนั้นผมจำได้ว่ารัฐบาลเสนอว่าเราเสร็จบ่าย 3ไหม วันนี้ลงมติเลย พอมีเวลา ผมยังจำได้คุณหมอชลน่านบอกว่าเราเสร็จสัก6 โมงหรือ 1 ทุ่มใช่ไหมครับแล้วลงมติเลย แต่ว่าวันนั้นเนี่ยในที่สุดก็คือทางวุฒิสมาชิกบอกว่ายังไง ขอว่าตอนค่ำเนี่ยอย่าประชุมเลยอย่าลงมติ เราก็มาพูด เขาต้องเข้าใจแล้วเห็นใจว่า ประสบการณ์มันทำให้เกิดความกังวลขึ้นมาแล้วความจริงผมเองเป็นคนพูดนะว่าผมเนี่ยเจอเรื่องอย่างนี้มาเป็นประจำในชีวิตการเมืองเราเลยก็เฉยๆไม่รู้สึกอะไรหรอกครับว่ามีปัญหาแล้วเรียนท่านสมชายด้วยความเคารพด้วยว่า เป็นหน้าที่เรานะครับ เราไม่ได้เสียสละอะไร ในการที่เรามาทำงานเนี่ย เราต้องมาประชุมเนี่ยมันไม่ได้เสียสละอะไรนี่คือหน้าที่เราต้องทำ ผมต้องบอกเวลามันมีวิกฤตปัญหาอย่างนี้มันวัดวุฒิภาวะของคน กลัวเลิกประชุมหนี ทั้งที่ความจริงไปก็ช่วยอะไรก็ไม่ได้แต่ว่าไม่รับผิดชอบงานตัวเอง ผมถึงขอบคุณพวกเราว่าดีที่พวกเรามีความมีวุฒิภาวะทำงานตัวเองให้สำเร็จ เพื่อประโยชน์ของประชาชนส่วนรวมในเรารับผิดชอบ ผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับผมขออนุญาตให้เป็นไปตามที่วินิจฉัย